อรุณสวัสดิ์นะคะ เดี๋ยวจะจอดที่สถานีทุ่งสง10 นาที ทุ่งสงนะคะ เราก็ได้แต่เก็บภาพบรรยากาศแถวๆนี้นะคะ เพราะว่าไม่กล้าเดินไกลกลัวรถไฟออก ขนมปังมากินจ้ะ
เอาน่องอีกอันหนึ่ง
น่องอย่างเดียวได้
ผมจังหนูจะช่วยรีวิว 120 บาท ถึงยะลาแล้วนะคะ มีน้องมารับนะจ๊ะ
ชอบขาย
มันขายผ้าขายอะไรอยู่แล้ว
แต่ว่ามันก็ขายแบบสดไหม
เป็นย่านร้านขายทองนะคะ เราเดินเข้าย่านร้านอาหาร
เราไปเที่ยว
เนื้อแดง
พวกพี่เขาปั่นไปพักที่ลงที่บ้าน
ไอ้ทางที่เราเดินมันมีทางที่ปั่น
ซุปถั่วงอกชื่อดังในอันนี
น้ำจิ้มเหร้ อ
เลยพี่
แล้วน้ำส้มจะหวานหวาน
เท่เลยกินเลยวะ ไม่อันนี้มันเปรี้ยว
แต่ฉันว่าไม่ต้องไอ้นี้ก็อร่อยแล้วนะ
อืม
อร่อยไหม
อันนี้มันเปรี้ยวไง
ซุปถั่วงอกอร่อยนะคะ ใครสนใจก็อยู่ที่ซอยมัสยิดกาโบยะลาจ้า
ชาออคือชาที่ไม่ใส่นม ชาธรรมดา กาแฟออก็เหมือนกันนะคะ ถ้าอยากใส่นมต้องเป็นชาร้อนชาเย็น ถ่ายให้ค่ะ อร่อยมากเลย
ถ่ายให้โอ้ขอบคุณมากครับ
ซุปเนื้ออร่อยมาก
ซุปเนื้ออร่อยมาก ซุปเนื้อซุปเครื่องใน
ซุปเครื่องใน
โอเค
นี่เป็นน้ำจิ้ม แล้วก็หอมเจียว หอมเจียวอร่อย นี่ ชาเย็นและกาแฟเย็น
น้ำ15 15ผมจะรวมแล้วนะซุป6ถ้วย300ข้าว7จาน307 307บวกด้วยไข่เจียว20 309 309บวกน้ำ30
นี่นะครับ ที่ยะลานะครับ
เปิดกระจกไหมพี่
ใบปิดหนังยังเป็นแบบวาดอยู่เลยนะฮะ
เรียกว่าใบปิดหนัง
คลาสสิกมากเขาเรียกใบปิดใช่
ภาพวาดเหรอ โดยนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏ
ปักได้ได้
โอ้ วาดสวยเนาะ อันนี้ก็เป็นจุดท่องเที่ยวนะจ๊ะอีกที่หนึ่ง ได้เลยได้เลยไปเลย สวยมาก โอ้โหยาวเลยเนาะ
เรื่องปัตตานีอ่ะ
ว้า เออน่ารักวิถีชีวิต
ปล่อยให้เด็กนั่งกระบะนั่นอันตรายมากเลย
มังคุดนี่จากยะลานี่เพียบเลยนะ
โอ้แต่ปีนี้มังคุดไม่มีเลย
สวยอ่ะ
หมอกเยอะมากวันเนี้ย
อยากไปอินโดอ่ะ อยาก
ไม่มัน
ไหลมันจะไหลไหลปู๊ดแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นทางชัน
และเราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาวค่ะ
มา4 คนนะคะ110 บาท
อุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาวเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีชื่อเสียงในจังหวัดปัตตานี ตั้งอยู่ที่บริเวณตำบลทรายขาว อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานีค่ะ
ป้าเต็มเลย เอาพวง
ก็หมดอายุใช้งานก็จะแข็งนะครับหมดอายุ ความจริงเทียบต้องได้ต้อง
ได้ไหม
เอายืนแล้วยืนแล้วลุกนะ
เออ ไม่เย็น
ใหญ่กว่านิ้วก้อยอีกนะคะ นี่คือนิ้วก้อยนะคะ
โดนนะ
ปลาพวงเยอะมาก
เฮ้ยถ้าลงไปแล้วแบบ
เขาจะพอป่าวะไม่เคยเล่นน้ำ
เฮ้ยแต่พี่ชอบลูกนี้ว่ะ
เนี่ยถูกลบนี่
ก็เอาไปอ่ะ
ไอตัวนี้มันมีร้อยนะคะตัวนี้
มันไม่โรย
ไม่ลอยแล้ว
มันไม่ร้อยมันเป็นไงอะ
ร้อยคือตัวหมอนทองมันเหมือนหมอนทองโป๊กแต่หลังคนก็ว่าร้อยจะไม่ค่ะว่าไม่ร้อย
ไอ้พวกนี้
ราคาออกมาปาที่คือซองค่ะ
ขวดละ 500 น้ำผึ้งเดือน 5นัก
จ้ะ
ตอนนี้ลูกหนึ่ง
รีวิว
ได้
เอาลูกนี้
อันนี้สายขาวนะ
กัดยาพึ่งนะ
ข้าวผมยาพอซุปอะ
ไม่ได้บ่มบ่มไม่ได้บ่มยา
ถ้าซุปตัวนี้แล้วก็ขาทานยา
ไม่ ได้ป้ายยา
ไม่ว่ายา
ที่นี่ก้านยาวจะถูกกว่าหมอนทองนะคะ อันนี้โลละ 150 อันนี้โลละ
ถ้ายาอยู่บ้านเนี่ยแพง
ก็วันตอนนี้ผมส่งให้พี่50
180
บาท
เออเหรอช่วงนี้จะหมดเลยทุเรียน
อันนี้สายขาวนะครับต้องบอกด้วย
ทรายขาวค่ะทรายขาว
หวานมัน
โอ้อะ
ใช่ค่ะ
เอาเลยพี่เอาเลย
อันนี้กบชายน้ำ
คือตกใส่น้ำ
ค่ะ
พิกัดอยู่ใกล้ๆกับวัดทรายขาวนะคะ
ไปด้วยก็ ทุเรียนบ้าน
เห็นป้ายร้านก็ต้องแวะนะจ๊ะ อร่อยมาก
ไปเสียชื่อหมด
โอ้
ประตูอ้าพอดี
เต้าคั่ว เต้าคั่ว
ข้าวคั่ว
เต้าคั่ว
อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
เต้าคั่ว รอยโอ
เต้า
เอาเนื้อ้สี่ไหมเนื้อ
คั่ว
ได้ได้ได้
สี่ไก่กินไหม
ชอบกินเนื้อมากกว่า
นี่เนื้ออยู่นี่
เอาเนื้อ จะหมดแล้ว
เนื้อกินไหมเราจะ ตีกรอบ
ใช่ไหม
เอาอาจจะมอง
มีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดียว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
และเราก็มาถึงที่หาดแคแคค่ะ คำว่าแคแคเป็นภาษามาลายูท้องถิ่น ภาษายาวี มีความหมายว่าอึกกระทึกคึกโครม เนื่องจากในอดีตบริเวณนี้เคยเป็นท่าเทียบเรือของพ่อค้าที่มาจากอินโดนีเซีย ทำให้มีความคึกคักและจอแจเป็นพิเศษ
เฮ้ยสวยสวยชอบมาก
นี่คือเสบียง
สวย ที่เป็นเขตแดนกับมาเลนะ
ไม่รู้ใช่ไหมอ่ะ
ได้
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดแคแคนะครับ จังหวัดปัตตานี สวยมาก ทะเลอ่าวไทยอันกว้างไกล ตอนนี้เรามาทานข้าวกันนะครับ นี่คือทีมงานของเรานะครับ น้องรันนะครับ ลิงครับ ลิงอ้วน นี่น้องตูนะฮะ ไกด์ท้องถิ่นเรานะครับ
ไปมั่ว เอาไม่ติดไงลิงเล่นน้ำนี่ไง
เอาเลย
จริงรีสอร์ท
น้ำแข็ง
ไม้แข็งเอ้าแต่วันยังไม่ตกพี่
กินข้าวด้วย อันนี้เราเทใส่ลงไปในนี้ แล้วก็กินกับอันนี้
รีวิวในจานเนาะ
อืม
น้ำแกงเหรอ
น้ำแกง
น้ำแกงอันนี้เนื้อ สะเต๊ะสะเต๊ะสะเต๊ะเหรอที่นี่เรียกซาเตนะ ซาเตเนื้อ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวมันเป็นข้าวแล้วก็เขาก็อัดในหม้อให้มันเป็นก้อนแล้วก็ตัดเป็นลูกเต๋า
อืม
จริงๆกินในจานจะอร่อยกว่า
รีวิวเนื้อเหี่ยว
ไม่เกี่ยวแล้ว
เทลงไป
แต่ยังนุ่มอยู่นะแต่ยังนุ่มอยู่นะยัง
เทไปเลยเทไปเลย
แต่เนื้อดีเนื้ออร่อย
อร่อยอยู่
เนื้ออร่อยครับ
เนื้อไม่เหนียวเลย
เจ้านี้อร่อยสุดใน3จังหวัด
นั่นไง
ผม confirm
อืมโอ้นี่คือวิธีการรูดน้ำ
ถ้ามาหา
ทุกเม็ด แล้วนี้ทำไงต่อ
จริงๆถ้าผมจะกินนะ
เออ
ผมจะซดอย่างนี้เลย
ลุนะลุ
อย่างนี้เลย
ต้องดูวิธีกินให้ถูกต้อง แล้วไงต่อ ตามด้วยเนื้อ
ก็
แล้วก็จิ้มแตงใช่ไหม
ก็ ซดแดง
สดแตงอ่ะ ดูสดแตงสดแตงให้ดูหน่อย อันนี้ไม่ได้กินอ่ะ
ซดยากอะพี่ ซดยังไงอ่ะ
จิ้มเอาน้ำจิ้ม
จิ้มเอาอ่ะ
อ๋อจิ้มเหรอ
เออ อัน
มันจิ้มยากนี่ซดอย่างนี้เลยเนี่ย
นี้หลังกล้องหลัง
ซดอย่างนี้เลย
<laughs> แต่เนื้ออร่อยจริงๆร้านนี้
เนี่ย
ลำรำ
3 วันเลย
เสาร์ที่
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้
ยังไงเหรอ
เดี๋ยวไปจอดเขา เหมือนกันที่
นี่เรากำลังเดินไปดูของสดนะคะ
ตรง ada เป็นด่า ดูอ๋อน้ำแข็งนั่นน่ะ
เหมือนมหาขุมทรัพย์เลยอะ
โอ้ ตัวใหญ่มาก
ว้าย
ยาวๆนี่
ของสด เป็นปลา นี่คือฉลามใช่ไหมแล้วอะไรอีก
นี่ครับฉลาม
ฉลาม
อุ้ย
ฉลามกบ
อุ้ย
ฉลามกบ
แต่ไม่เอาไม่กิน
เหรอ
นี่ปลาดาบอ่ะ
แล้วต้องกินตัวไหน
เอาปลานู่นดิ
เนี่ยตาใสๆเลยนะเนี่ย
ตาใสๆคือสดใช่ไหมโอ้แป๋วแหววมาก
สดครับพี่
เรามาแบบเขาปิดร้านแล้วไง
อืม
300 กว่าเนี่ยพี่ตัวเนี้ย
เบ๊ปากเลยอ่ะ
ไม่ถึงกิโลกรัมละเหรออ๋อต้องเอาไปชั่งก่อนปลาฉลาม
กิโลใช่
ไม่ค่อยสดแล้ว เรามาดูปลาหมึกนะคะ อันนี้1 โลนะจ๊ะ
ค่ะ
โอ้ใช่เลยหมึกเอาตัวหนึ่งจ้า
หมึก หมึกหอม
พอเหรอตัวเดียว
มันมีตัวเดียวหมดแล้ว
อืม
ทำยากแค่
แล้วก็
เอออย่าทำง่ายอย่าทำยากเลย
โอ้สดมากเลยนะ
อืมที่นี่ไม่ใช่น้ำแข็ง
มากันน่าเอ็นดูมากถือปลาส่อง
เอ้ยตัว
ไม่ใช่เขมร
ไปจ้ะ
นี้นะครับตัวนี้
นะ
ตอนนี้คือก็
ปลาวาวๆเนี่ยเหรอ
น่าแก้อะไร
ตาวาวๆนั่นใช่ไหม
อันนี้แล้วก็มาเคาน์เตอร์ชั่งน้ำหนักและจ่ายเงินคือร้านขายของนะคะ
คือ
สั่งน้ำหนัก
ไม่ดาวไอ้ตัวอีกยันแล้ว
ที่เขาบอกว่า ให้เอาน้ำตาลปี๊บไปด้วยถ่านเขามีถ่านให้ด้วยนะคะ
เขาไม่ทานให้นี่
เย่อุปกรณ์ในการปิ้งย่างหรือห้องพักได้ไม่เกิน7คนนี่คือห้องนอน
อันนี้น่าจะฟรี
และมีห้องน้ำอันนี้คือหลังละ500
อุ้ย
บาทนะคะ
ดีเข้าบ้านนี่เคารพ
นี่ห้องน้ำ มีพัดลมให้นะจ๊ะนี่คือแผนกก่อเตา
คนท้องถิ่น กุ้งท้องถิ่นแต่เนื้อจะแข็งกว่าหน่อย
อันนี้เหรอ
ไม่บ้างแล้วเหรอ
ปลา300แพงกว่ากระพงหลายเท่า
เต้าคั่ว
เขาจะไปบ้านเขานั่นแหละ
ใช่ครับ
เต้ามาจากเต้าหู้ไหมหรือไง
มันจะมีเต้าหู้ด้วยอ่ะเต้ามาจากอะไรอ่ะ
เต้าหู้
เต้าถั่ว
เต้าตัว
ถั่วใช่ไหม
เต้าคือถั่วมีอันนี้แล้วก็มีน้ำส้มด้วยราดลงไปในนี้นี่
ใช่มีน้ำส้มมีพริกอ่ะ
จะมีผักและมีไข่
มีไข่ด้วย 1 ลูก
หลักๆนะครับ เต้าหู้นี่บางที่จะไม่มี
อือหือ
แต่ว่าแต่ไออะไรเนี่ย
ไข่ไม่น่าทานนะ
ไอแป้งไอเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ทำไมมันร่วงหมดแล้ว
ไข่มันแพง
บางทีบางที่นะจะเป็นกุ้งชุบแป้ง
แล้วก็ไม่ได้
โอ้ถ้าเป็นกุ้งก็จะแพงกว่านี้หน่อยแมลงวันจ้ะ
แล้ว ก็แมลง
อูราดทุ่มๆอย่างนี้เลยเหรอ
ในเรื่องของ คนไข้กินหวานกินมัน
ก็น้ำส้มหมดเลย
ต้องมัน
นะ
ต้องหวานต้องมัน
มันไม่ได้เหม็นแบบเหม็น มันเหม็นข้าว แต่เดี๋ยวนี้ไม่ผมนอบน้อมครับครับได้ครับ
เป็นไงบ้าง
ได้
สุดยอด
นี่ต้องจิ้มเลยเนี่ย
ได้
อร่อยมาก
เนื้อแบบ
กระพงชิดซ้ายกลิ่นคาวไม่มีเลย
ไม่มีคาวเลย
เนื้อแล้วแบบละมุนมาก
ขนาดไม่ใส่อะไรนะ
นี่ดูสิ
ขนาดไม่ปรุงอะไรเลยนะ
มันไม่มันใช่ไหม
เนี่ย
ไม่มีมันเลยมันทะเล แล้วกระพงเลี้ยงอ่ะมีมัน
ต้องจิ้มเลย
ปลาหมึกก็ดีมากปลาหมึกก็แบบ เหนียวนุ่ม ปลาหมึกแบบสดมากอร่อยมากกินไปอือหือไปอร่อยมาก
แต่จะไม่ให้มีกินเยอะ
แล้วมันจะเป็นเหมือนมันมากกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น32
อืม
เป็น32
อิ่มอร่อยขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เจอกัน EP หน้า สวัสดีค่ะ